สวัสดีค่ะ พบกับสาระด้านสุขภาพจากร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร นำเสนอโดย วราภรณ์ตปะนิยากร วิธีรักษาช่องคลอดกลิ่นเหม็น ช่องคลอดกลิ่นเหม็นนั้นไม่ว่าจะเป็นเหม็นบูดเหม็นเน่าเหม็นเปรี้ยว ทำให้ขาดความมั่นใจ อายคู่นอน อายหมอไม่กล้าปรึกษาหมอจึงทำให้รักษาไม่ถูกวิธีเกิดเป็นเรื้อรังได้ ช่องคลอดกลิ่นเหม็นเกิดจากช่องคลอดอักเสบจากการติดเชื้อโรคคือเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อพยาธิหรือทริโคโมแนสวาจินาลิส หรือมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในช่องคลอด หรืออาจจะเป็นมะเร็งปากมดลูก ซึ่งการรักษาจะรักษาตามอาการและสาเหตุของการเกิดกลิ่นเหม็น ถ้าเหม็นจากการติดเชื้อโรคจะรักษาด้วยยากินและยาสอดช่องคลอด ระยะเวลาในการรักษาประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ ซึ่งระยะเวลานั้นขึ้นอยู่กับเชื้อโรค รักษาคู่นอนพร้อมกัน ควรปรึกษาเรื่องยากับเภสัชกร ถ้าหากรักษาเกิน สอง สัปดาห์ไม่ดีขึ้น ควรรับการตรวจรักษากับแพทย์เชี่ยวชาญ ถ้าหากว่าช่องคลอดกลิ่นเหม็นจากโรคมะเร็งปากมดลูก ให้รักษามะเร็งที่โรงพยาบาลจากแพทย์เชี่ยวชาญ ข้อควรปฏิบัติตัว ในช่วงของการรักษานั้นถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์ควรสวมถุงยางอนามัย ไม่ควรกินยาสตรี เพราะยาสตรีมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ไม่ควรสวมชุดชั้นในรัดและเสื้อผ้ารัดรูปจะทำให้เกิดหมักหมม ล้างช่องคลอดถูกวิธีเพื่อป้องกันระคายเคืองและเพื่อให้แบคทีเรียในช่องคลอดเกิดความสมดุล คือไม่ล้างบ่อยเกินไป ล้างด้วยน้ำเปล่าหรือสบู่อ่อนๆ พร้อมอาบน้ำวันละสองครั้ง ไม่ควรล้างด้วยผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดช่องคลอด ไม่ควรสวนล้างช่องคลอด ไม่ควรใช้สเปรย์ดับกลิ่นฉีดเข้าในช่องคลอด ล้างเสร็จเช็ดให้แห้ง โดยเช็ดจากอวัยวะเพศไปทวารหนัก ถ้าเข้าห้องน้ำสาธารณะที่เป็นโถนั่ง ก่อนนั่งควรเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ ไม่ควรใช้หัวฉีด เพราะอาจมีเชื้อราแอบแฝงอยู่ ไม่ควรโกนขนอวัยวะเพศ เพราะขนมีประโยชน์ เช่น ป้องกันเชื้อโรคเข้าช่องคลอด ป้องกันกลิ่นออกมา ป้องกันการระคายเคือง และควบคุมอุณหภูมิของอวัยวะเพศ ช่วงที่มีประจำเดือน ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ เพื่อไม่ให้เกิดความหมักหมม ชุดชั้นในควรทำจากเส้นใยธรรมชาติ เมื่อซักชุดชั้นในควรตากแดดป้องกันการอับชื้น ไม่ควรใส่ชุดชั้นในเก่าจนย้วยยาน เพราะอาจมีเชื้อรา หลังทำกิจกรรมที่เหงื่อออกเยอะ ควรอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่สัมส่อนทางเพศ ไม่กินยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อ ควบคุมน้ำหนัก ดื่มน้ำอย่างน้อยวันละแปดแก้ว ลดอาหารที่มีน้ำตาลทุกชนิด เพราะน้ำตาลเป็นอาหารของเชื้อโรค ควรดื่มนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตเพื่อเพิ่มแลคโตบาซิลลัสที่เป็นแบคทีเรียดีให้ร่างกาย งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ คลายความเครียดด้วยกิจกรรมสันทนาการ พักผ่อนให้เพียงพอ ปัญหาช่องคลอดกลิ่นเหม็นที่เกิดจากการอักเสบติดเชื้อโรค ถ้าถูกยาจะรักษาหายง่าย คนไข้จึงไม่ควรอาย ถ้ามีปัญหาควรรีบปรึกษาเรื่องยากับเภสัชกร ถ้าเป็นเรื้อรัง ควรได้รับการตรวจรักษากับแพทย์เชี่ยวชาญ สาระสุขภาพจากร้านประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ท่านสามารถติดตามคลิปสุขภาพได้ที่เพจและ YouTube ประกายเภสัช หรือมีปัญหาด้านสุขภาพปรึกษาที่เบอร์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า